สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มิ้นจังก็กลับมาแล้วนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่เมื่อวานไม่ได้มาต่อกันนะคะ เพราะว่าพายุเข้านะคะฝนตกติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็พอจะอัดต่อแบบ ลมแรงแล้วก็เสียงฝนตกใส่หลังคามันดังเกินไปนะคะ ถ้าอัดมันก็จะแบบไม่โอเคแน่ เพราะว่าเสียงต้องแทรกแน่นอนนะคะ ก็สำหรับตอนนี้ใครหลายๆคนไม่ทราบว่ามิ้นจังไปลงปฏิมากรนะคะ ที่ช่องที่2ของมิ้นจังนะคะ ชื่อระบบเล่าเรื่องนั่นเองนะคะ โดยที่มิ้นจังเปลี่ยนชื่อเป็นอาชีพที่ผมไม่ได้ต้องการนะคะ ก็ยังไง ไปติดตามกันได้นะคะ ที่ช่องระบบเล่าเรื่องเนาะ แล้วก็ตอนนี้มิ้นจังทำอีกช่องขึ้นมานะคะ ซึ่งก็ทำกันทุกคนเลยนะคะ ก็คือช่องมังแลนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็น แปลมังงะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พากย์นะคะ มีทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชายนะคะ ทีมงานเดียวกันกับช่องหลักเลยนะคะ ทุกคนยังไงมิ้นจังก็ฝากติดตามทั้ง2ช่องที่เหลือด้วยนะคะ ก็คือระบบเล่าเรื่องกับมังแลนนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมาฟังโดซูฮันกันต่อได้เลยนะคะ กับตอนที่61นะคะ ชื่อตอนว่า Rank SS Boss นั่นเองค่ะ ซูฮันตัวสั่นเมื่อได้ยินบทสนทนาของ monster โดยที่พวกมันไม่รู้ตัว แต่ในเมื่อตอนนี้ต้องเผชิญหน้าโดยตรงด้วยความผิดพลาด เขาสามารถรวบรวมความแน่วแน่ขึ้นได้ทันทีอย่างน่าประหลาด รังสีสีดำแดงหมุนวนรอบตัวซูฮันในนาทีนั้น มันเป็นออร่าจิตสังหารที่เกิดขึ้นโดยที่เขาไม่รู้ตัว พวกมันน่าจะไม่รู้ว่าฉันได้ยินที่พวกมันคุยกัน คงไม่มี monster ตัวไหนสามารถพูดคุยกับมนุษย์ได้อย่างที่เขาทำ เขาเริ่มขยับและกำฝ่ามือแน่นในขณะที่แววตายังจดจ้องอยู่ที่ร่างของสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ตรงหน้าด้วยความแน่วแน่ โดยไม่ให้พวกมันรู้ตัว เราต้องชิงลงมือก่อน กิจเล็กๆหลายสิบชิ้นเกิดขึ้นอยู่บริเวณด้านข้างตัวของซูฮัน ในตอนนั้นอาวุธประเภทนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้งานบ่อยนัก เนื่องจากพลังโจมตีค่อนข้างเบา มันอาศัยความเร็วและจำนวนเท่านั้นในการต่อสู้ เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าสายควบคุมมี skill ที่ดีจนดูถูกไม่ได้ ซูฮันคิด กิจที่ถูกเรียกใช้งานเป็นเพียงกิจที่ drop ได้จาก monster level ต่ำเท่านั้น แต่ยังอยู่ในระดับที่พอใช้งานได้ monster อีกฝั่งเป็นระดับสูงเป็นอย่างยิ่ง การโจมตีระยะประชิดอาจจะทำได้ไม่ง่ายนัก อีกทั้งพวกมันมีกันถึง2ตัว มือข้างหนึ่งยกขึ้นกลางอากาศ จากนั้นกิจทั้งหมดก็พุ่งอย่างรวดเร็วไปยังเป้าหมาย ซึ่งก็คือมนุษย์สิงโต ส่วนมังกรนั้นเขาไม่สามารถโจมตีได้เนื่องจากข้อจำกัดในการโจมตีของกริด กิจทั้งหมดพุ่งไปด้านหน้าด้วยความเร็วและรุนแรง เสียงแหวกอากาศดังขึ้นติดต่อกันในทันทีและมันรวดเร็วมาก เปรี้ยง เสียงปะทะเกิดขึ้นในเวลาต่อมา เสียงของมันไม่ได้รุนแรงเท่าไรนัก เพราะอาวุธมีขนาดเล็ก แต่ที่สำคัญก็คือมนุษย์สิงโตสามารถป้องกันการโจมตีนั้นได้ไม่ยากเลย มันรู้สึกตกใจที่ความเร็วในการตอบโต้ของมนุษย์นั้นเร็วกว่าที่มันคิด ที่น่าแปลกก็คือ มนุษย์ไม่มีความหวาดกลัวใดๆ ที่แสดงออกมาเลยเพียงแต่สิ่งที่กำลังรวยรินมากับสายลมนั้นทำให้มันเริ่มแปลกใจ อย่างที่คิด ซูฮันประเมินสถานการณ์เอาไว้บ้างแล้ว การโจมตีด้วยอาวุธขั้นต่ำนี้ไม่สามารถทำอะไรมันได้อย่างแน่นอน แต่อย่างน้อยๆจากการสังเกตเมื่อสักครู่ หอกของมันที่กวัดแกว่งไปมาอย่างสวยงามคือท่าที่มันใช้สร้างบาเรียป้องกันการโจมตี ถ้าไร้หอกนั่นก็ไร้การป้องกัน เรือที่ไม่มีใบแล่นไม่ได้ เขาจะให้มันเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ เปลี่ยนฉากนะคะ การจ้องมองของราชามังกรที่อยู่ด้านบนนั้นทำให้ซูฮันรู้สึกเหมือนเขากำลังมีขนาดตัวเล็กลงไม่ต่างจากมด มอนสเตอร์ในตำนานตัวนั้นแทบไม่ขยับร่างของมัน และเอาแต่จ้องมาที่เขา แม้กระทั่งซูฮันจะโจมตีพวกของมันแล้วก็ตาม อะไรที่ทำให้เรารู้สึกหายใจลำบากขนาดนี้นะ ลมหายใจของเขารู้สึกเหมือนถูกถ่วงเอาไว้ด้วยหินขนาดใหญ่สักก้อน คงไม่ใช่เพราะสายตาของมันหรอกนะ เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแสดงว่าการโจมตีของมันนั้นน่าจะรวมการจ้องมองไปด้วย ซึ่งมันมากเกินไปแล้ว เหมือนกับว่ามันกำลังพยายามจะสะกดเราไว้ด้วยตาของมันชัดๆ ซูฮันยอมรับว่าทั้งมังกรและมนุษย์สิงโต เป็นมอนสเตอร์ที่เขารู้สึกว่าน่าสยองที่สุด โชคไม่ดีนักที่มันดันอยู่ด้วยกันพร้อมหน้า ประโยคสนทนาและเจตนาของพวกมันฉายซ้ำในหัวของเขาอีกครั้ง แววตาของเขาฉายนิ่งอยู่ที่ศัตรู ความกลัวมักจะเกิดขึ้นเมื่อเราไม่มั่นใจกับความสามารถในการรับมือของตัวเอง ซูฮันสลัดความประมาทนั้นทิ้งไป เขามั่นใจว่าจะสามารถหาวิธีโค่นพวกมันทั้งคู่ได้อย่างแน่นอน ดาบกลืนวิญญาณเป็นอาวุธที่เขาถนัดที่สุด มันถูกเรียกใช้งานทันทีด้วยมือข้างหนึ่งของเขา ซูฮันกระชับดาบในมือแน่นและจ้องมองไปที่ศัตรูราวกับราชสีห์จ้องเหยื่อ เวลานั้นเมื่อดาบกลืนวิญญาณถูกเรียกออกมา ซูฮันรู้สึกได้ในทันทีว่าศัตรูที่อยู่ตรงหน้าของเขามีปฏิกิริยาที่แปลกออกไป คงเป็นเพราะดาบนี่สินะ ซูฮันเดา มอนสเตอร์แทบทุกตัวต่างมีการตอบสนองต่อดาบของเขา ซึ่งซูฮันในปัจจุบันขี้เกียจที่จะถามหาคำตอบแล้ว ไม่มีเวลาให้คิดมากนัก ซูฮันปล่อยกระแสพลังรอบตัว กล้ามเนื้อที่แขนถูกกดดันให้แข็งแกร่ง กล้ามเนื้อไบเซปไตเซปนูนออกมาจนเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความแข็งแกร่งนั้น ร่างสูงวิ่งด้วยความเร็ว มุ่งตรงไปยังศัตรูที่กำลังตกอยู่ในความสนใจเกี่ยวกับอาวุธของเขา อีกทั้งด้านข้างลำตัวยังมีกิจ10เล่มลอยตามอยู่ข้างๆด้วยความเร็วที่มุ่งหน้าไปยังปลายสะพานเช่นกัน ความเร็วในระดับนั้นทำให้เกิดเสียงหวีดราวกับฉีกอากาศได้ เปลี่ยนฉากนะคะ บาล็อกและมอร์โทสต่างเป็นมอนสเตอร์ระดับสูง สติปัญญาของพวกมันจึงอยู่ในระดับที่สามารถตอบโต้ได้ สื่อสารซึ่งกันและกันได้ รวมถึงมันยังมีกระบวนการคิดได้ด้วยตัวเองไม่เหมือนพวกมอนสเตอร์ระดับล่าง ที่ต้องคอยรับคำสั่งเท่านั้น พวกมันรู้ได้ในทันทีถึงสถานการณ์ที่ผิดปกติตรงหน้า ทำให้พวกมันแผ่รังสีสังหารออกมาอย่างเต็มพิกัด ที่ทำเช่นนั้นเพราะพวกมันเริ่มรู้สึกได้ว่าศัตรูของมันเป็นมนุษย์ที่มีพลังของใครสักคนที่พวกมันคุ้นเคยแฝงอยู่ และมันเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งสำหรับพิธีการของพวกมันที่อาจจะถูกทำลายได้ อย่าคิดว่าเป็นเพราะได้รับการดูดซับพลังของท่านผู้นั้น เจ้าจะสามารถล้มข้าและสหายผู้ยิ่งใหญ่ได้ บาล็อกกล่าวด้วยท่าทางมั่นใจ อย่าลืมว่าพวกมันเป็นถึงผู้บัญชาการของเทพแห่งโลกอื่น ความมั่นใจคือผลงานการฆ่าล้างที่ผ่านมาของพวกมัน แต่ราชามังกรนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่นิยมใช้วาจาในการสู้รบ มันไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียว ยกเว้นอุณหภูมิโดยรอบที่เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ fighter ทุกคนในพื้นที่อยู่ในสภาวะชุ่มเหงื่อ สีหน้าของพวกเขาขาวซีดเมื่อร่างภายใต้ดอกบัวนั้นราวกับถูกสนามแม่เหล็กขนาดใหญ่ดึงเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเกิดจากพลังบางอย่างของบอสที่ใช้เวทมนต์ขั้นรุนแรง ดูดกลุ่มพวกมนุษย์ให้เข้าไปใกล้ๆ ทำให้ fighter ทั้งหมดเห็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ที่ไกลๆ และเมื่อเขาเข้าไปใกล้มากขึ้นสีหน้าของพวกเขาทั้งหมดก็ไร้สีเลือด ร่างกายราวกับถูกแช่แข็ง เพียงเพราะ monster ด้านหน้านั้นจัดอยู่ในประเภทตำนานอันโหดร้ายของโลก มันเคยทำให้ซีกโลกฝั่งหนึ่งพินาศมาแล้วด้วยการโจมตีทางลมหายใจมังกร เป็น monster ประเภทบินได้ ซึ่งพวกมันถูกจัดให้เป็น monster ที่มีทักษะที่รับมือด้วยยากที่สุด แต่ในบรรดาพวกบินได้ทั้งหมด มังกรนั้นเปรียบเสมือนจักรพรรดิของพวกมัน เอายังไงดีมอโทส เวลาของข้าน้อยลงเต็มที บาล็อกหมายถึงเวลาในการเริ่มพิธีของมัน เจ้าฆ่ามนุษย์นั่นทิ้งซะบาล็อก พลังของเจ้าคงไม่ทำให้เสียเวลานานนักหรอก มอโทสแววตาเต็มไปด้วยความตระหนกเล็กน้อย แต่จิตสัมผัสของมังกรแห่งราชาทำให้มันสัมผัสถึงเจ้าของพลังจากมนุษย์ตรงหน้าได้เพียงเล็กน้อย มันไม่เกรงกลัวเช่นตอนแรก มันอาจจะเป็นภาชนะไม่มีทาง เสียงทุ้มเข้มของมอโทสปฏิเสธดังลั่นด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยอำนาจ เจ้าจะมั่นใจได้เช่นไรหากผิดพลาดพวกเราไม่ต้องถูกฆ่าล้างเผ่า คำว่าเผ่าพันธุ์เลยหรืออย่างไรถูกกลบทิ้งด้วยความโมโหของมังกร อย่าเถียงข้าบาล็อก มังกรตวัดสายตาและเคาะของมันไปทางมนุษย์สิงโตตัวมหึมา ความเคลื่อนไหวของมังกรเพียงเล็กน้อยทำให้ลวดสลิงเส้นใหญ่และเสาสะพานกวัดแกว่งไปมา ไฟเตอร์ทั้งหมดพยายามทรงตัวเอาไว้แม้จะตกใจกับความรุนแรงในระดับนี้ จิตสัมผัสของจักรพรรดิเช่นข้าไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะดูถูกได้ มันกระพือปีกขึ้น ลมหอบใหญ่พัดขึ้นน้ำจนเกิดเป็นคลื่นขนาดมหึมา มังกรบินพ่นความร้อนไปรอบๆผิวน้ำทำให้สะพานนั้นสะท้อนเงาสีแดงฉาน ตัวอักษรรูนสีดำลอยเหนือน้ำก็พลอยเปลี่ยนเป็นสีคล้ายเหล็กถูกเผาไฟ อุณหภูมิโดยรอบเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ เช่นนั้นเจ้าก็จงสังเวยมนุษย์พวกนั้นซะ บาล็อกใช้ฝ่าเท้าใหญ่ของมันเตะป้ายอาวุธลอยขึ้นฟ้า มันตีลังกากลางอากาศรับอาวุธของมันเอาไว้ในมือและพุ่งเข้าปะทะซูฮันในทันที ส่วนเศษพลังของท่านผู้นั้นข้าจะจัดการเอง มนุษย์สิงโตแม้ตัวใหญ่แต่มันเคลื่อนที่เร็วกว่าที่เขาคิดนัก บรรยากาศรอบตัวตอนนี้ราวกับอยู่ไม่ไกลจากดวงอาทิตย์เลยแม้แต่น้อย เหงื่อการไหลซึมอย่างรวดเร็ว ตามตัวของเขาล้วนเปียกไปด้วยหยาดเหงื่อ ซูฮันไม่เคยใช้อาวุธทั้งสองชนิดนี้โจมตีพร้อมกันมาก่อน แต่ครั้งนี้เขามั่นใจว่ากิจที่มีพลังโจมตีจับต่ำนี้จะช่วยเขาได้มากเลยทีเดียว มนุษย์สิงโตตัวใหญ่ใช้หอกเป็นอาวุธประจำกาย เมื่อมันยืนเต็มความสูงก็เผยให้เห็นชุดเกราะของมันที่ประดับไปด้วยสัญลักษณ์หน้าตาแปลกประหลาด คล้ายแมกเนตติดตู้เย็น มันแต่งตัวคล้ายอัศวินที่มีชุดเกราะป้องกันความปลอดภัย นั่นอาจจะหมายความว่าผิวหนังของมันมีพลังป้องกันต่ำ เขาคิดเอาไว้แล้วล่วงหน้า การบล็อกการโจมตีของมันมีเพียงการกวัดแกว่งหอกไปมา เพื่อสร้าง barrier ขนาดใหญ่กันอาวุธที่เข้ามาปะทะเท่านั้น ความจริงในข้อนี้ถูกพิสูจน์แล้ว เมื่อเขาวิ่งไปถึงตำแหน่งของมันที่พุ่งเข้ามา ดาบคืนวิญญาณถูกเหวี่ยงไปด้านหน้าตรงๆอย่างต่อเนื่อง เปรี้ยง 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 วิธีการต่อสู้เป็นการจู่โจมแบบทันที อาวุธของเขาแม้จะมีขนาดเล็กกว่าหอกของมนุษย์สิงโตถึง1/8 แต่กลับสามารถรับมือกับพลังโจมตีของมันได้ ซูฮันใช้ข้อมือและเทคนิคดาบของตัวเองในการเปลี่ยนทิศทางการโจมตีของ monster ไปเรื่อยๆ เขาแปลกใจเล็กน้อยที่มันกลับตามความเร็วของเขาได้อย่างไม่น่าเชื่อ monster rank SS โดยเฉพาะบอสไม่ใช่สิ่งที่ควรประมาทเลยแม้แต่น้อย ในความคิดของเขาขณะที่พยายามหาวิธีสร้างความเสียหายให้กับ monster ความเร็วของซูฮันและ monster ระดับบอสนั้นเร็วชนิดที่ fighter ทั้งหมดมองอยู่แม้พวกเขาจะกระพริบตาเพียงหนึ่งครั้ง แต่ซูฮันนั้นทั้งรับมือและโจมตีศัตรูไปแล้วกว่า 20 ครั้ง เร็วอะไรขนาดนี้ แม้ยังไม่หายตกใจกับความแข็งแกร่งของ monster แต่ซงแดซองและทุกๆคนต่างคิดเหมือนกัน พวกเขาอาปากมองความรุนแรงตรงหน้าที่เขย่าพื้นสะพานจนแกว่งอย่างรุนแรง เขาเป็น rank SS หรือไม่ ก็อาจจะสูงระดับอวตารแห่งเทพ นั่นคือความคิดของลีฮยอนอา เธอรู้สึกหัวใจถูกเติมเต็มด้วยความอบอุ่นหลังจากมองการต่อสู้อย่างสมเกียรติของชายตรงหน้า ซูฮันรู้สึกเริ่มเครียดเมื่อศัตรูสามารถรับมือกับการโจมตีของตัวเองได้แทบทุกครั้ง แถมมันยังสามารถโจมตีกลับได้ในบางครั้งด้วย ที่จริงในตอนนี้ระดับความสามารถของซูฮันนั้น เรียกว่าอยู่ในระดับเดียวกันกับ SS Rank ได้แล้วด้วยซ้ำ มันไวมาก แต่นั่นเกิดจากการที่เขาต่อสู้อย่างหนัก และสามารถสังหาร monster ระดับสูงได้ด้วยความพยายาม ที่สำคัญ quest รายวันและรายอาทิตย์ยังส่งผลให้ความสามารถของเขางอกงามราวกับต้นไม้ที่ถูกใส่ปุ๋ย เกินไปแล้ว ความเครียดถูกระงับเอาไว้อย่างกระทันหัน เขาไม่สามารถใช้เวลาในการจัดการกับมันได้นานมากนัก นั่นเพราะมันยังมีมังกรอีกตัวที่เขาต้องเก็บมันไปให้พ้นทาง และตัวประกันที่ยังคงรอการช่วยชีวิต นั่นเป็นเรื่องที่ทำให้ซูฮันรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก เพราะเขาจำเป็นต้องจัดการกับมันให้เร็วที่สุด ก่อนที่อะไรๆจะสายเกินไป ภายใต้หอกขนาดใหญ่ของมนุษย์สิงโต เขาแทบไม่สามารถหาช่องว่างในการโจมตีจุดตายของมันได้เลย มันยิ้มอย่างเย้ยหยันออกมา <laughs> อุตส่าห์ได้พลังของท่านวิชคิงมาแล้วยังทำได้เท่านี้เอง ช่างสมกับเป็นสัตว์ชั้นต่ำเช่นมนุษย์เหลือเกิน รอยยิ้มของมนุษย์สิงโตนั้นแสนเจ้าเล่ห์ คำพูดของมันก็ล้วนบอกนิสัยว่ามันเป็น monster ที่ขี้อวดและขี้คุยขนาดไหน เสียงร้องทรมานของไฟเตอร์ที่อยู่ด้านหลังเริ่มดังขึ้น ดอกบัวสวรรค์คุ้มกันกายาของลีฮยอนอากำลังถูกแผดเผาด้วยความร้อนจากมังกร เวนเอ้ย ซูฮันถมน้ำลายออกมา เขาถอยหลังกลับมาตั้งหลักก่อนจะพุ่งเข้าไปใหม่ ครั้งนี้แตกต่างจากทุกครั้งก่อนที่จะถึงตัวของมันกิจ5เล่ม ถูกส่งออกไปด้านหน้าทันที มันถูกกำจัดในเวลาต่อมาอย่างง่ายดายโดยการแกว่งหอกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น กิจก็ถูกเป่ากระเด็นออกไปไกลและหายไปในที่สุด ซูฮันมุ่งไปด้านหน้าด้วยความเร็ว ตามด้วยกิจอีก5เล่มที่พุ่งนำหน้าเขาไปอย่างติดต่อกัน มนุษย์สิงโตยิ้มออกมาอย่างรู้สึกขบขันเมื่อกิจไม่สามารถแม้จะระคายเคืองผิวของมันได้ มันใช้หอกสะบัดไปมาอีกครั้ง กิจทั้ง5เล่มก็หายไปจากสายตา มันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง มนุษย์ที่แม้ได้เสี้ยวพลังของท่านวิชคิงยังมีความสามารถที่ตกต่ำระดับนี้เองงั้นหรือ ปากของมันไวเท่าความคิด มันแทบจะหัวเราะออกมาเพราะรู้สึกตลก ช่างอ่อนแอนักมนุษย์น้อย บาล็อกมองอาวุธเล็กจ้อยของมนุษย์ที่ถูกมันกำจัดจนหายไปลิบตา มันจะง่ายได้เหลือเกินในความคิดของมัน มันรู้สึกตื้นตันใจและเตรียมหันกลับมาจัดการกับมนุษย์ที่กำลังขวางทางมัน เมื่อศีรษะของมันหันกลับมายังร่างของมนุษย์ที่อยู่บนพื้นสะพาน เมื่อนั้นมันกลับไร้เงาของร่างเล็กจ้อยใต้ฝ่าเท้าของมัน เงาบางอย่างเกิดขึ้นที่บริเวณหางตาของบาล็อกซึ่งทำให้มันรู้สึกประหลาดใจ ซูฮันกระตุกมุมปากขึ้น เขาถีบตัวเองขึ้นมาด้วยความสูงในระดับที่เต็มขีดจำกัดของมนุษย์ก่อนจะถูกค่าจีดึงกลับสู่พื้นตามกฎธรรมชาติ มอนสเตอร์ร่างใหญ่หันกลับมาในทันทีที่ความสูงของเขาเกินขีดจำกัด ดาบถูกง้างขึ้นสุดสองแขน ร่างของซูฮันเอนไปด้านหลัง 60 องศา บาล็อกไม่มีแม้แต่เวลาสงสัยว่าเงาบางอย่างบริเวณหางตาของมันคืออะไร เปรี้ยง เสียงระเบิดดังสนั่น สะพานแขวนแกว่งไปมาราวชิงช้า ร่างของมนุษย์สิงโตถูกเหวี่ยงไปยันปลายสะพานจนเกือบทำให้ร่างของมันตกลงไปอยู่ในทะเลเดือดอย่างหมิ่นเหม่ ซูฮันล่วงถึงพื้นในเวลาต่อมา ผลจากการฟันอย่างรุนแรงทำให้สะพานนั้นเกิดความเสียหายเล็กน้อยจากแรงกระแทก เสียงคำรามดังมาตามสายลม มอนสเตอร์ขนาดใหญ่ลุกขึ้นอย่างไม่ยากเย็น บาล็อกรู้สึกคล้ายถูกถมน้ำลายใส่หน้า มนุษย์ตัวเล็กสร้างความอับอายให้กับมันไม่น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มันไม่ต้องการที่จะเสียหน้าในสายตาของมอนสเตอร์ระดับบัญชาการเช่นเดียวกับมัน มืออีกข้างที่ว่างเปล่าของมันจับอยู่ที่กรามและขยับไปมา กรึบกรึบ ความรุนแรงนั้นทำให้กรามของมันได้รับความเสียหายจากแรงกระแทก มันขยับเล็กน้อยก็กลับมาเป็นปกติ แม้กระทั่งเขาโจมตีอย่างเต็มพิกัด แต่ทว่ามอนสเตอร์กลับสามารถลุกกลับขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย เมื่อนำความแข็งแกร่งในระดับนี้ไปเทียบกับมาลาเดีย เอ็นหรือรามาลัก ซูฮันยังจำความแข็งแกร่งของมอนสเตอร์ที่ได้สังหารมาแล้วทั้งหมด เขาสามารถพูดได้ทันทีเลยว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นแข็งแกร่งเกินจินตนาการ นั่นคือสิ่งที่จิตวิญญาณของเขากำลังพยายามจะบอก ดวงตาของมันที่จ้องกลับมายังเขานั้นไม่ต่างอะไรกับเจ้าป่าที่รอขยี้เหยื่ออันโอชะของมัน แต่ช่างน่าเสียดายที่เขากลับไม่คิดเช่นนั้น คนที่คือเหยื่อไม่ใช่ฉัน แต่เป็นแก กริดนั้นได้ถูกทำลายไปราวกับมันเป็นเพียงเศษกระดาษแต่เขาไม่ได้คิดเสียดายสร้อยคอรามาลักที่ถูกใช้งานเป็นครั้งที่สอง เป็นการโจมตีที่ซูฮันรู้สึกเสียดายเป็นอย่างแท้จริงสร้อยคอรามาลักเป็นการโจมตีแบบ combo set มันทั้งรุนแรงและเร็วแต่มีจำนวนจำกัดช่วยไม่ได้ที่เขาจำเป็นต้องใช้มันในครั้งนี้สาเหตุเพียงเพราะเขาไม่สามารถที่จะโจมตีมันได้โดยตรงและอาวุธที่ใช้โจมตีระยะไกลก็ได้ถูกทำลายไปแล้วด้วย ความเร็วของมนุษย์สิงโตนั้นแม้จะสูงมากแต่ด้วยขนาดตัวของมันที่ใหญ่มากยังคงทำให้การเคลื่อนที่ของมันดูหนืดไปเล็กน้อย เสียงแหวกอากาศดังขึ้นจากเขี้ยวรามาลักหลายร้อยชิ้นที่ผ่าอากาศไปยังเป้าหมายมนุษย์สิงโตที่เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วร่ายรำหอกของมันไปมาเพื่อสร้างบาเรียคุ้มกันร่างเอาไว้ มันฉลาดซูฮันยอมรับเขามั่นใจว่ามันรู้จักอาวุธนี้เป็นอย่างดีอย่างน้อยรามารักยังเคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของมันมาก่อนหากการโจมตีจากทุกทิศทางเช่นนี้ถูกใช้งานกับ monster ระดับต่ำกว่า SS Rank ไม่มีทางที่พวกมันจะทนต่อความเจ็บปวดได้และตายในการโจมตีเดียวเท่านั้น แต่มนุษย์สิงโตกลับสามารถรับมือกับความรุนแรงนั้นได้อย่างไม่ยากเย็นมันเพียงสร้าง barrier ขึ้นมาคุ้มกันร่างกายหอกของมันแกว่งอย่างเร็วราวกับใบพัดเครื่องบินตุ้ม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 เขี้ยวขนาดใหญ่พิเศษของรามาลักหลายชิ้นถูกขจัดทิ้งและมีชะตากรรมเดียวกันกับอาวุธของซูฮันก่อนหน้าเขารู้สึกเสียดายมากแต่มันไม่ใช่เวลาที่จะมัวคร่ำครวญซูฮันใช้ขีดจำกัดของความเร็วพาตัวเองและอาวุธหลักมาปรากฏอยู่ด้านหลังของมนุษย์สิงโตเขากระโดดขึ้นอีกครั้งทันทีเมื่อตำแหน่งที่คำนวณเอาไว้ปรากฏเป็นโอกาสสำคัญจะพลาดไม่ได้ครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญที่จะจบชีวิตของมันเขี้ยวรามารักแม้จะถูกกำจัดทิ้งอย่างไม่ใยดีแต่อย่าลืมว่ามันเป็นการโจมตีจากทุกทิศทาง บาร็อกสามารถสร้างบาเรียคุ้มกันร่างกายตัวเองได้อย่างก็จริงแต่มันไม่สามารถหมุนหอกรอบร่างกายได้พร้อมๆกันเขี้ยวส่วนหนึ่งสร้างความเสียหายให้กับมันได้เล็กน้อยก่อนที่จะแฉลบออกไปเพราะความหนาของผิวหนังของบอสนั้นเป็นอย่างมากแต่ยังคงทิ้งบาดแผลเล็กน้อยเอาไว้ขนของมันแหว่งออกไปตรงตำแหน่งคอซึ่งซูฮันได้เล็งจุดตายของมันเอาไว้อย่างพอดิบพอดี ดาบคืนวิญญาณถูกง้างออกด้วยวงสวิงที่ค่อนข้างไกลเนื่องจากเขาต้องอาศัยทั้งพลังกายและพลังเวทในการโจมตีมันอย่างน้อยๆนี่จำเป็นจะต้องเป็นการโจมตีสุดท้ายก่อนที่เขาจะไม่เหลือเวลาให้แก้ตัว วืบดาบถูกเหวี่ยงในทันทีความเร็วและพลังมหาศาลที่อาบไว้ที่ความคมของดาบฉีกอากาศจนเกิดเสียงหวีดทว่ากลับไม่เป็นอย่างที่คิดสัญชาตญาณของสัตว์ป่านั้นรุนแรงจนเขารู้สึกพลาดที่ดันมองข้ามเมื่อความตายจะมาถึงบาร็อกสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลด้านหลังของมันในตอนนั้นด้วยความเร็วมันตีลังกากลางอากาศแล้วเหวี่ยงความคมของหอกขนาดใหญ่ไปที่ศัตรูที่อยู่ด้านหลังแทน เปรี้ยงประกายไฟขนาดใหญ่เกิดขึ้นเสียงดังสนั่นราวกับมีการยิงระเบิดก่อนที่มันจะล่อนลงสู่พื้นปลายหอกที่มีความคมแบบไม่อาจจะประเมินได้ปะทะกับดาบกลืนวิญญาณหากไม่ใช่อาวุธระดับเทพ ร่างของซูฮันคงถูกแบ่งครึ่ง หลังจากที่ความคมและความแรงนั้นกระแทกลงมา เป็นโชคดีของเขาที่แม้ดาบกลืนวิญญาณจะมีขนาดที่เล็กกว่าอาวุธของบาล็อก แต่ประสิทธิภาพความแข็งแรงของมันกลับสูงจนสามารถป้องกันการหักครึ่งได้อย่างไม่น่าเชื่อ โครม โครม เป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัย เขาไม่ได้คาดคิดว่ามันจะไหวตัวได้เร็วถึงเพียงนั้น สัญชาตญาณของมนุษย์สิงโตคมกว่าที่ซูฮันคิด หรือไม่เขาอาจจะลืมไปว่า งูที่อยู่ด้านหลังของมันและมีสภาพไม่ต่างจากหางอาจจะเป็นอีกหนึ่งความโกงของมันก็ได้ ที่ทำให้มันรู้ตำแหน่งของเขาแม้จะอยู่ด้านหลัง ของเหลวสีแดงกระจายกลางอากาศเมื่อร่างถูกกระแทก ซูฮันพ่นเลือดออกมาจำนวนหนึ่ง ร่างของเขาปลิวไปไกลกระแทกกับพื้นสะพานอยู่หลายครั้งจนเกิดรอยร้าว ความรุนแรงของการโจมตีนั้นทำให้เขาไถลไปต่อด้วยความรวดเร็ว และร่างของซูฮันกำลังพุ่งออกไปจากราวสะพาน และกำลังจะตกลงไปในทะเลที่เดือดปุดอย่างห้ามไม่ได้ เสียงร้องด้วยความตกใจและความกลัวของไฟเตอร์ที่ดูเหตุการณ์อยู่ด้วยความเป็นห่วงดังขึ้นทันที คิมกาอินดวงตาเบิกกว้าง เธอคว้าตีสูและเตรียมวิ่งออกมาจากดอกบัวขนาดใหญ่ทั้งใบหน้าซีดขาว แต่กลับไม่สามารถทำได้ เมื่อร่างกายสัมผัสกับผิวของดอกบัวกลับถูกความร้อนแผดเผาจนผิวไหม้จำเป็นจะต้องถอยกลับไป เธอพยายามที่จะออกไปช่วยเขา มอนสเตอร์กำลังกลับมาโจมตีเขาอีกครั้ง มันไม่รอให้ซูฮันมีโอกาสลุกขึ้น หอกของมันและร่างขนาดใหญ่พุ่งมาอย่างรวดเร็ว ซูฮันใช้ดาบปักลงไปที่พื้นด้วยความรุนแรงเพื่อช่วยเพิ่มแรงเสียดทาน เขายังคงไถลออกไปและกำลังจะตกลงไปด้านล่าง หากไม่สามารถหยุดความเร็วนี้ได้ ไม่มีทางที่เขาจะมีชีวิตรอดจากความร้อนที่ราวกับแมกมา โชคดีที่ดาบกลืนวิญญาณที่ลากร่างของเขาไปกับพื้นช่วยระงับเอาไว้ให้หยุดได้อย่างหวุดหวิดที่ราวสะพาน แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเขาก็ไม่มีเวลาถอนหายใจอย่างโล่งอก ดวงตาของซูฮันเบิกกว้างขึ้น ตรงหน้ามีร่างขนาดใหญ่และปลายหอกที่แหลมคมกำลังพุ่งมาด้วยความเร็วสูง หลบไม่ทัน ลมหายใจของเขาสะดุด เสียงทุบตีภายในเซลล์กำลังดังปะทุขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง ลมหายใจแทบจะถูกปล่อยออกมาอย่างฉีกปอด ไฟเตอร์ที่เห็นภาพนั้นบางส่วนหลับตาสนิทและบางส่วนก็กรีดร้องออกมา ตูม เสียงดังคล้ายกับระเบิดลอบสังหารที่ถูกกดปุ่มสะพานแขวนนั้นถูกแกว่งอย่างรุนแรงคล้ายสายไฟที่ถูกลมพายุพัด โครม สองขาขนาดใหญ่ลอยขึ้น พร้อมกับความเร็วที่มันลอยกลางอากาศ บาล็อกถูกฟาดกลับหลังอย่างรุนแรง ร่างของมันหงายท้องและลอยออกไปไกลกว่า100 เมตร ขาและแขนของมันตะเกียกตะกายกลางอากาศ แต่มันไม่สามารถคว้าสิ่งใดได้ จึงได้แต่ลอยกระเด็นและไถลออกไปไกล โอ้เสียงคำรามดังสนั่นของมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ดังขึ้น ความเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ขอบใจมากละมาลัก ซูฮันสื่อสารกับมอนสเตอร์ใต้การควบคุม วินาทีนั้นเมื่อความตายปรากฏตรงหน้า เขาไม่มีแม้แต่เวลาลุกขึ้นหรือป้องกันตัว สมองของเขาทำงานอย่างหนักพอๆกับหัวใจ ปอดและอวัยวะอื่นๆ ทางออกนับพันประการเกิดขึ้นเป็นฉากๆ แต่ไม่มีหนทางใดที่จะช่วยเหลือเขาได้ จู่ๆ ความรู้สึกหนึ่งที่แวบเข้ามา มอนสเตอร์ภายในดาบกำลังถืออาวุธและพากันชูอาวุธประจำกายขึ้นและกู่ร้องอย่างเจ็บปวด คล้ายกับพวกมันเหล่านั้นล้วนทนไม่ได้ที่เห็นราชาของมันเป็นผู้ถูกกระทำ ด้ามดาบที่อยู่ในมืออยู่แล้วทำให้ซูฮันตัดสินใจไม่ยากนัก จงออกมา ทันทีที่เขาต้องการกลุ่มควันสีดำแดงลอยออกมาจากดาบในทันทีก่อตัวเป็นเงาของ monster ขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างแปลกประหลาด หัวของมันแหลมคมไปด้วยกะโหลกและยังมีเพียงขาหน้าสองข้างเท่านั้น เมื่อมันถูกอนุญาตให้ออกมาในทันที เป็นวินาทีเดียวกันกับที่ศัตรูกำลังจะสังหารเจ้านายของมัน หางขนาดใหญ่ที่มีน้ำหนักเกินพันตันเหวี่ยงมาฟาดเข้าไปยังร่างของบาล็อกทันทีจนทำให้เกิดการระเบิดขึ้น ลามารักพายหันมามองซูฮันที่ลุกขึ้นยืนพร้อมกับเลือดที่โทรมกาย แววตาของมันที่แม้ไม่มีดวงตาแต่กลับสามารถให้ความรู้สึกได้ถึงความโกรธของมัน เพียงแต่ว่ามันไม่กล้าขยับ เนื่องจากมันจำเป็นจะต้องได้รับคำสั่งจากซูฮันก่อนเท่านั้น ชุดความคิดของมันตอนนี้ล้วนมีแต่ความต้องการกำจัดศัตรูของเจ้านายอย่างรุนแรง ซูฮันรับรู้ได้เป็นอย่างดีแต่เขาไม่ต้องการเช่นนั้น แต่หมอนี่ให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง เสียงกระดูกดังกรวบดังขึ้น ซูฮันขยับจัดท่าเตรียมพร้อมอีกครั้ง ความโกรธเริ่มทำให้ร่างกายมนุษย์เริ่มมีหมอกควันสีดำแดงหมุนวนอยู่รอบร่างกายอย่างหนาแน่น ลมพายุเริ่มพัดโหมกระหน่ำในวินาทีนั้น ตายซะ โอ้โห ตอนนี้เป็นตอนที่เท่มากนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ามันจบไปแล้วนะคะ แล้วมันจบแบบค้างมากนะคะ ทำไมมันไม่ฆ่าให้จบไปในตอนเดียวนะคะ โห คือตอนนี้มันมากจริงๆนะทุกคน ในวินาทีที่ไอ้มนุษย์สิงโตมันพุ่งมาพร้อมหอกจะ สังหารซูฮันนะคะ ซูฮันก็ไม่มีเวลาคิดอะไรมากมายนะคะ ก็เลยเรียกลามารักออกมานะคะ พอออกมาได้ก็ใช้วิชาจระเข้ฟาดหางเลยนะคะ ซึ่งเป็นสกาวคอลเลอร์ฟาดหางนะคะ ตอนนี้ ดีดมนุษย์สิงโตกลับไปนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ทั้งที่จริงๆซูฮันก็จะฆ่าได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ลืมไปใช่ไหมว่าไอ้มนุษย์สิงโตเนี่ยหางมันเป็นงูใช่ไหมทุกคนมันเป็นไคเมล่านะต่อจากตอนที่60หรือ59เนี่ยมันจำไม่ได้ มันบอกว่าไอ้นี่มันเป็นตัวไคเมล่านะทุกคนมันเป็นสัตว์ในตำนานนั่นเองนะคะไคเมล่ามันเป็นตัวมันจะเป็นสิงโตแต่หางมันเป็นงูนะทุกคนมันก็เลยแบบว่าเห็นข้างหลังได้นั่นเองนะซูฮันก็เลยพลาดมันไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ฆ่านะ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อใน EP ถัดไปนะทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มิ้นจังต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆนะคะอย่างไรอย่าลืม Subscribe ทั้ง3ช่องของมิ้นจังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ